สวัสดีค่ะ เรามาติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ จากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมจะพบว่าบริเวณภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่าง มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงนะคะ ที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน และทะเลอันดามันตอนบน สำหรับประเทศไทยตอนบนนะคะ มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่ค่ะ ต่อกันที่พยากรณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันนะคะ ในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ ประเทศไทยตอนบนมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง และยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ สำหรับพยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้น ประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิต่ำสุดมีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะ สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าอยู่ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ เรามาตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาของวันนี้จนถึง สิบสอง นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอย อากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และในวันนี้นะคะ ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขังด้วยค่ะ แล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน